สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ ปักสิบล่างนะคะเทียบชนนะคะ4สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้น โดยอาศัยข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ วิธีการคำนวณนะคะปักสิบล่างนะแอดเลือกมาเป็นแบบ7ตัวนะคะสถิติ70งวดขึ้นทั้ง4สูตรนะคะ สูตรที่1นะคะเดินมาแล้ว75งวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก06นะคะเด่น0 2 3 4 5 6 7นะคะออก06นะคะเข้ามาที่0งวดที่ผ่านมาเด่นที่3 5 6 7 8 9 0นะคะออก06นะคะเข้ามาที่0สูตรเราจะใช้ หลักหมื่น2ครั้งหลักพัน4ครั้ง10บนขอโทษค่ะ10ล่าง2ครั้งหน่วยล่าง2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งและบวกค่าของที่4ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วฮะ0บวก8เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2เราจะได้นะคะ10ล่างในสูตรที่1นะคะ5 7 8 9 0 1 2ทำไมถึงใช้ ปักตั้ง7ตัวนะคะ7ตัวเนี่ยบางคนบอกว่าโอ้โหตั้ง7ตัวยังไงมันก็เข้านะคะต้องบอกว่านะคะ9ตัวยังหลุดได้เลยนะคะ อะไรก็ตามแต่นะคะสูตรไหนก็ตามแต่นะคะไม่มีสูตรที่เป็น 100% นะคะ ถ้า10ตัวครบ10ตัวถึงจะไม่หลุดนะคะ9ตัวนะคะก็ยังหลุดได้เลยนะคะ ส่วน7ตัวเนี่ยแอดเลือกมาระยะยาวให้เนี่ย ถ้าสมมตินะคะว่าสูตรหลุดเนี่ยเพื่อนๆนะคะก็เก็บสูตรไว้นะคะ งวดนี้หลุดงวดหน้าอาจจะกลับมาเดินนะคะแบบนี้นะคะถึงได้ใช้นะคะสูตร7ตัวให้กับเพื่อนๆนะสามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะเผื่อในกรณีที่แอดเนี่ยไม่ได้ลงคลิปให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆจะได้มีสูตรนะคะไว้ใช้นะคะเดี๋ยวเรามาดูสูตรที่2นะคะ สูตรที่2 74งวดนะคะ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก02นะคะเด่น4 5 7 8 0 1 2นะคะออก02นะคะเข้ามาที่0งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่3 4 6 7 9 0 1นะคะออกมาที่06นะคะ เข้ามาที่0 สูตรเราใช้หลักพัน2ครั้ง10บน10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1และบวกข้างที่2 4บวก9เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก2ฮะเท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก เดี๋ยวก็ดูนะฮะ4บวก2นะ3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 3 4 6 7 9 0 1ฮะมองยากนิดหนึ่งนะคะตรงนี้บวก2ตรงนี้บวก1ตรงนี้บวก2แบบนี้นะคะ3 4 6 7 9 0 1สำหรับสูตรที่2ฮะเรามาดูสูตรที่3ฮะสูตรที่3สถิตินะคะ74งวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะ02เด่น0 1 2 4 5 7 8ออก02เข้ามาที่0งวดที่ผ่านมาเด่น9 0 1 3 4 6 7นะ ออกมาที่06นะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอะไรนะสำหรับสูตรนี้นะเป็นสูตรที่แปลกมากเลยนะ สูตรเราจะใช้นะ หลักหมื่น10ครั้ง หลักพัน2ครั้ง10บน10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1และบวกข้างที่8 0บวก4เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7เราจะได้นะคะ10ล่างในสูตรที่3นะคะ9 0 1 3 4 6 7เดี๋ยวค่อยมา ให้ดูนะคะทำไมแอดถึงว่าสูตรนี้มันแปลกนะคะเรามาดูสูตรที่4ก่อนค่ะ สูตรที่4 74งวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก02เด่น0 1 2 4 5 7 8ออก02เข้ามาที่0งวดที่ผ่านมาเด่น9 0 1 3 4 6 7ออก06นะคะเข้ามาที่0 สูตรเราใช้หลักแสน10ครั้ง หลักพัน2ครั้ง10บน10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง10 10หน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1และบวกข้างที่8 0บวก4เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก8นะเท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7เราจะได้นะคะ หลัก10บน10ล่างนะคะในสูตรที่4นะคะ9 0 1 3 4 6 7เนี่ยทำไมถึงบอกว่าแปลกนะคะสูตรนี้นะคะสูตรที่3กับสูตรที่4นะ เป็นสูตรนะคะเหมือนกันเลยนะคะเหมือนกันเลยได้ตัวเดียวกันนะคะ74งวดเท่ากันนะคะได้ตัวเดียวกันเริ่มเดินตั้งแต่งวด02เหมือนกัน สูตรแตกต่างกันที่สูตรที่4ใช้หลักแสน10ครั้ง สูตรที่3ใช้หลักแสน10ครั้งส่วน ตัวหลังเนี่ยเหมือนกันเลยตัวหลังเนี่ยเหมือนกันเลยได้ค่าเดียวกันฮะ ซึ่ง หลักแสนเนี่ย แต่ละงวดมันก็ไม่เหมือนกันกับหลักหมื่นแล้วทำไมถึงได้ตัวเดียวกันอันนี้ถ้าใครที่สามารถวิเคราะห์ได้เนี่ยน่าจะสามารถนะคะที่จะหานะคะ หานะคะสามารถที่จะเอาไป หาผลลัพธ์ได้นะคะเพราะว่าหลักแสนก็ไม่เหมือนกันกับหลักหมื่นตั้งแต่74งวดนะสถิติ74งวดนะตัวหลังเนี่ยตัวเดียวกัน แล้วก็บวก10ครั้งเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแต่ทุกงวดเนี่ยได้ตัวเดียวกันแปลกไหม ได้ตัวเดียวกันทั้ง74งวดเลยสำหรับสูตรนี้นะคะ ตัวบวกสูตรเนี่ยต่างกันแค่หลักแสนกับหลักหมื่นแค่นั้นเองนะ แอดก็ยังที่จะ หาสาเหตุไม่ได้นะคะเรายังไม่สามารถจับได้นะคะว่า เอ๊ะมันทำไมมันถึงได้ตัวเดียวกันแล้วก็ มันตั้งเจ็ดทั้งที่ตัวบวกมันก็คนละตัวกัน แต่เปลี่ยนกันแค่แสนกับหมื่นแบบนี้นะคะ ถ้าใครวิเคราะห์ได้ดูบอกด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะคะสูตรที่1 5 7 8 9 0 1 2สูตรที่2 3 4 6 7 9 0 1แล้วก็สูตรที่3 9 0 1 3 4 6 7สูตรที่4 9 0 1 3 4 6 7ฮะ อันนี้แอดยกตัวอย่างให้งวดที่ออก06ฮะในงวดนี้ชนกัน3 6 7 9 0ฮะ <coughs> ชนกันปัก7ตัวชนถึง5ตัวนะคะก็มีเหมือนกันฮะหลายงวดเหมือนกันฮะอันนี้ก็เข้ามานะฮะที่0 เสร็จแล้วในงวดนี้นะคะเรามาดูตัวชนนะคะตัวชนตัวแรกนะก็คือ7ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือ9ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือ0ตัวชนตัวต่อมานะคะก็คือ1เราได้ตัวชนในงวดนี้นะคะ4ตัวนะคะ7 9นะคะ0 1นะคะใน หลักนะคะ10ล่างนะคะ เพื่อนๆชอบไหมนะคะ10ล่างในงวดนี้นะคะ7 9 0 1นะคะถ้าชอบก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะชอบตัวไหนนะคะ สำหรับหลัก10ล่างนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวแอดจะลงหน่วยล่างให้เลยนะคะเผื่อเพื่อนๆจะได้ฮะเอาไปจับคู่ได้นะคะว่าชุดที่ ตรงปักหลักเนี่ยได้ชุดไหนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ